สวัสดีครับผมนายพยัคฆ์ ศรีพนมจากทีมอบจ.ชัยนาทครับตำแหน่งกองกลางครับก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีครับ ก็ทุกๆทีมก็ เข้มข้นหมดทุกทีมครับ
ทำไมเราได้เริ่มเล่นฟุตบอลครับตอนนั้น
ก็ตอนนั้น เริ่มจากทีมตอนประถมเลยครับโรงเรียน ที่จันทบุรีครับ ก็ตอนนั้นมีแข่งเหมือนฟุตบอลอบต.อะไรประมาณนี้ครับก็เลยเข้าไปซ้อมแล้วก็ได้มีโอกาสลงเล่นครับ
แล้ว ทำไมได้ถึงได้มาอยู่ที่อบจ.ชัยนาทครับ
ก็ พอดีโค้ชที่จันทร์เขารู้จักกับโค้ชอ้อนครับ แล้วทีนี้โค้ชอ้อนได้เห็นแววก็เลยชวนมาเรียนที่ชัยนาทครับ
กี่ปีแล้วที่เรามาอยู่ที่นี่
ก็ ปีที่6แล้วครับปีสุดท้ายแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับกับทีมนี้ความรู้สึกเรา
ก็รู้สึกประทับใจมากครับ อบอุ่นมากครับอบจ.ชัยนาท
ตอนนี้ยังเป็นสัญชาติอะไรอยู่
ตอนนี้ยังเป็นสัญชาติลาวอยู่ครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากได้สัญชาติไทยครับ
อยากเล่นให้ทีมชาติไทยไหมครับ
อยากเล่นครับ
บทกวีชีวิตในความภูมิใจกัปตันทีมข้ามพรมแดนแห่งศรัทธาและศักดิ์ศรีของชายที่ชื่อพยัคฆ์ ศรีพนมจากโรงเรียนอบจ.ชัยนาทในฐานะตำนานยุคใหม่เพราะในโลกของฟุตบอลมีเรื่องราวชีวิตมากมายที่ได้ถูกเขียนขึ้นด้วยหยาดเหงื่อน้ำตาและบทกวีชีวิตฉบับนี้เรื่องราวชีวิตจริงบนความภูมิใจจากเด็กหนุ่มธรรมดาคนนี้ที่ชื่อพยัคฆ์ ศรีพนมจากประเทศสปป.ลาวสายเลือดคนลาว 100% พร้อมได้เขียนบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ได้อย่างภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้เป็นนักฟุตบอลเยาวชนทีมชาติสปป.ลาวอย่างเต็มภาคภูมิผู้ที่กล้ายืนหยัดข้ามพรมแดนแห่งศักดิ์ศรีด้วยความเชื่อว่าจะเอาดีด้านเส้นทางฟุตบอลให้ได้เพื่อมาตามล่าความฝันในพื้นแผ่นดินไทยในฐานะนักสู้ตัวจริงเพราะความฝันมันไม่รู้จักพรมแดนเพราะความฝันมันไม่รู้จักเชื้อชาติเพราะความฝันมันไม่รู้จักต้นตระกูลและความฝันมันไม่รู้จักสถานที่เกิดแต่ความฝันฉบับนี้มันรู้จักดีจากหัวใจของนักสู้ที่ไม่มีวันยอมแพ้ต่อโชคชะตาที่ผ่านมาจึงได้ถือกำเนิดเกิดเป็นบทกวีชีวิตราคาแพงที่ได้แปลเปลี่ยนภาพจำว่าจากเด็กหนุ่มธรรมดาในวันนั้นมาวันนี้เขายืนหยัดอยู่ในฐานะกัปตันทีมของโรงเรียนอบจ.ชัยนาทอย่างเต็มภาคภูมิเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความพยายามแห่งการต่อสู้ผู้ไม่เคยให้โชคชะตามาขีดเขียนเส้นทางในความรักและความศรัทธาของวิชาชีพนักฟุตบอลพร้อมเป็นตัวแทนในคำว่าจะไม่ยอมแพ้ถ้ายังไม่หมดลมหายใจถ้ายังไม่หมดลมหายใจจะขอสู้ต่อไปให้สมศักดิ์ศรีของนักสู้
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบิ๊ก
บิ๊กชื่อว่าอะไรนะที่จริงอ่ะ
พายัพครับ
ใช่ ทำให้บ่อยเนี่ยจำได้ จากประเทศลาวใช่ไหม เออทำหน่อยสิเราเป็นนักฟุตบอลทีมชาติของประเทศลาวเหรอ โอเคมีอะไรจะฝากถึงคนลาวให้เชียร์ในเข้ารอบชิงครั้งหน้าด้วย
ก็ฝาก แฟนบอลที่ชื่นชอบ แฟนบอลชาวลาวที่ชื่นชอบในอบจ.ชัยนาทแล้วก็ในตัวผมครับก็ฝากเชียร์กันเยอะๆครับ
ฝากเป็นภาษาลาว